ขอบคุณครับสวัสดีครับน้องจอม อร่อยอะไรอีกแล้ว กลับถึงบ้านยัง วันนี้นอนหอเพื่อน คอนโดเพื่อนครับ น่ารักเป็นบ้า อยู่ไหน อยู่หลักสี่ ใช่ป่าวะ ตรงนี้เรียกหลักสี่ป่ะ
ใช่ บางเขนปกติ
นาฮัก สบายดี ดูหนังเหรอคะ ดูการ์ตูนครับ แต่งค่ะ ไลฟ์รอบที่สามแล้ว กินข้าวยังคะ กินไปเมื่อเย็นแล้วครับ สิวเต็มหน้าผากเลยเว้ย ใช่ แล้ววันนี้ก็ไปวันนี้ก็ไปบีบสิวในรถ แล้วก็ไปแต่งหน้าให้มันอุดเข้าไปอีก เลิศไปเลยครับ ฝันดีนะครับ ใครจะนอน ทำไมลุกไปนั่งนั่นอ่ะ เจ็ดสิบแล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนิติแมน ง่วง อะไรติดตาม อะไรเนี่ย ยังไม่ออกเลย อะไรติดตามวะ ปากำลังใจไป ขอบคุณครับ เห็นหน้าพี่ภูแล้วฝันดีครับ แคมป์แคมป์ไปดิครับ รีวิวพี่ไบร์ทหน่อย ไบร์ทไหนอะ ไบร์ทไหนครับ อ่ะโอเคสองคำพูด ขอบตาดำจังใช่ ทำไงให้ขาว ขอกำลังใจทีค่ะ สู้สู้สู้ วันนี้ผู้ถ่ายเยอะไหม ซีนเดียวครับ อะไรติดตาวเนี่ย ไหนมีกระจกวะ
กระจกอะไร ไม่มีมีแต่กระจกตรงนี้
รีวิว
โทรศัพท์ไง
รีวิวพี่ภูหน่อย ปากชมพูจัง โอ้โห คุณกิฟต์ อุ๊ย น้องนีให้หัวใจด้วย โอ้ ขอบตาดำเป็นชั้นเลย เพิ่งโดนตกทำ ไงดี โฮลา สิว ไปถ่ายเรื่องอะไร เรื่องนิติแมนแฟนวิศวะครับ สวัสดีครับ พี่ภูเคยดัดฟันไหม ไม่เคยครับ มีแพลนจะไปทำบุญวัดไหนอีก อืม ไม่ ไม่ได้ทำบุญ ไม่ ไม่ได้วางแพลนไว้เลยครับ ดูแค่ตังในกระเป๋าก็ท้องว่าอิ่มหรือยัง ถ้าตังในกระเป๋ามีก็ท้องอิ่มก็ทำ ถ้าท้องไม่อิ่ม ตังไม่มีก็ไม่ทำ มาสอนดริปกาแฟ ไว้วันหลังเด้อ วันนี้ไม่น่าได้แล้ว สิว สิวเราชอบขึ้นที่คาง น่ารักเกินไปเรา ขอบคุณครับ Hello from Indonesia มาบู ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์สวัสดีครับ คิดถึงน้องบู เปิดคอร์สดริปแฟร์ได้เลยครับ เปิดคอร์สแม่ง อยากบีบสิว เนี่ยวันนี้บีบไปตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไปแต่งหน้า แล้วก็โดนช่างแต่งหน้าบ่นว่าบีบสิวทำไมให้หัวสิวเปิดแล้วก็มาแต่งหน้า จะนอนแล้วฝันดีหน่อยฝันดีจ้า สูงเท่าไหร่ สูงร้อยเจ็ดสิบสาม สวัสดี inter fan คนหรือไม้ ทำไมอ่ะ สวัสดี from ภูเก็ต อยากไปเที่ยวภูเก็ตจังเลยครับ ช่วงนี้ได้เจอคุณตูนบ้างไหม ไม่เจอเลยครับ ทักไปก็ไม่ตอบครับ หล่อแบบไม่ต้องเก๊กเก๊กอยู่นะเนี่ย ถึงตัวจะเป็นเด็ก สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ พูดถึงพัตเตอร์หน่อย พัตเตอร์เป็นเด็กที่ alert มี energy แล้วก็พูดมาก อะไรเนี่ยมันติดตาอยู่ตรงเนี้ยว้าพี่บูนอนกี่โมงครับกำลังจะนอนแล้วครับเนี่ยใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ
โอ้ตัวพี่
โอ้โหภูเก็ตสวยมากครับ แต่แต่มีโควิดครับ สวยแค่ไหนก็ยังไปไม่ได้ครับ มันเหมือนเป็นเม็ด เออ มันเพิ่งเห็น ทักทายแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ของคุณ สวัสดีครับฟิลิปปินส์ พี่บูอยู่จังหวัดอะไรครับ เป็นคนสระบุรีครับ ควรนอน เออ หลับ หลับโชว์ได้ไหม ตั้งกล้องไว้แล้วก็หลับแม่งเลย แห่ ตื่นมาก่อน ไปนอนไหม ก็นอนอยู่เด้อ ไม่ได้นั่ง No, I can't say. วันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ ส่งจูบเสมือนจริงเป็นไงอะ ชอบดูหนังครับ เอ่อ โคนันครับ <laughs> มีทุกคนบอกว่าง่วงก็พักผ่อนเว้ย นายมีแต่เล็บปะ
แกแต่เล็บมี
อยู่ๆก็เล็บฉีก ขอบคุณครับ นอนไหม นอนจ้า แป๊บหนึ่งนะ เอ้าทำไมมันเล็บฉีกแบบนี้วะ คือคืนอะไรเหรอ ไม่ได้คือคืนอะไร นอนแล้วเหรอ ยังครับ สักเล็บโชว์ที่งานการไลฟ์ เออ เห็นใส่ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ ตีหน้าผากของคุณเมื่อคุณอ่านข้อความนี้จากโคลัมเบีย สวัสดีครับพี่นนท์ ไลฟ์สดต้องมี topic ด้วยเหรอ ตั้งแต่กลับจากเชียงใหม่ได้นอนบ้างหรือยัง นอนแล้วจ้า ไม่นั่งทำไมตรงนั้นอะ แล้วทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นนะ
แป๊บหนึ่งเพิ่งกินยาไป
เจ้าของห้องก็จะไปนั่งอยู่ที่มุมห้องนะครับ How to เข้าวัดไม่เขินพระหน่อย แล้วทำไมต้องเขินด้วย
อีเนมนี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ตา โอ้มีแต่คนไล่เป็นนอนเว้ย ไปดีกว่า พี่ภูจะไปหนังหน้าโรงไหมครับ เออพี่เขาชวนหลายรอบมากเลย รู้สึกผิดมากเลยที่ยังไม่ได้ไปสักที ยิ้มให้ดูหน่อย ไอ้ทัศจะโดนยิงไหมคะ How to เล่นเกมไม่ให้หัวร้อนหน่อย เอาน้ำแข็งโปะหัวไว้ บอกฝันดีหน่อย ฝันดีจ้า Hi bhudi สวัสดีครับ Hello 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 ฝันดีไอ้ทัศฝันดีจ้า น่ารักขอบคุณครับ ค่อยนอนพร้อมกันตีสอง ไม่ไหวเด้อ พี่ภูสามขวบจัด ทำไมไลฟ์วันนี้มันดูมึนๆ ไลฟ์แบบ ที่ทุกคนเคยเห็นมันก็ซ้ำกับคนอื่นอะเด้ ไลฟ์แบบนี้แหละไม่เหมือนใครดี รีวิวสกินแคร์หน่อย อืม ถ้าแต่ก่อนจะบอกว่าไม่ได้ใช้อะไร แต่ตอนนี้ใช้แล้วครับ ตอนนี้ใช้ของ Huxley ไม่ว่าจะเป็นน้ำตบหรือครีมหรือจะเป็น sleep เขาเรียกว่าอะไร sleep mask sleeping mask หรือจะเป็น ใดๆก็แล้วแต่ทุกตัวเลยใช้ของ Huxley หมดเลย ชอบมาก
ไอเนมมายัง มาถึงห้องแล้ว
จริงเหรอ
เออ รอก่อนมาสิ
เราคงต้องไปแล้วนะครับทุกคน บายบายนะครับทุกคน
เนียม
จุ๊บจุ๊บนะครับทุกคน เราจะไปแล้วนะครับทุกคน
ผมว่า
เอออมแฟบ เหนื่อยนิดหน่อยแต่สู้ตายนะครับผม เออใช่ชอบแกะสิว สิวอันนี้เป็นเพราะว่าไปแคมปิ้งมาแล้วแบบแพ้ อะไรเพิ่งมาอะไรฮะคุณพิมพ์ ฝันดีจันน้องฝันดีครับ วันนี้เจอพี่ด้วยเจอที่ไหนจ๊ะ ไหนเจอที่ไหนจ๊ะไหนพูดซิ ใช้ชีวิตอยู่ในรถทั้งวัน เรียนมอไหนไม่ได้เรียนแล้วครับ มันห้ามไม่ได้อ่ะ เอ่อ มือมันไปแกะเอง บ๊ายบาย คนที่บอกว่าเจอเขายังไม่ตอบเลยนี่รออ่านอยู่นะเนี่ย เจอในใจจ้า นี่ จานภู ไม่ใส่